หืม นอนได้แล้วยังอะฮะ อะ ฮัลโหล อร่อยไหมน่ะ หืม อร่อยไหม ข้าวก็กินนิดเดียว นมก็กินนิดเดียว จะแบ่งไว้กินเท้าตัวเองเหรอ ฮะ พอแล้ว พอแล้ว เดินน่ะ หนูเดิน หนูเดินพื้นนะแล้วหนูเอาเท้ามา เข้าปาก เด็กไม่นอน